สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม Mango นะ ก็อยู่ในเกม Pet Simulator กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมีเทคนิคดีๆมาบอกนะซึ่งเป็นเทคนิคที่ทำให้ คุณโยนสัตว์ได้ไกลขึ้นแบบเยอะมากเลยนะครับนี่ คือก็จะเป็นเทคนิคนี้ครับนี่ขอลองไปที่โลกนู้นก่อนนะ นี่นะครับพอมาแล้วนะ คือเทคนิคนี้เนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ยโยนไกลไปประมาณแบบ อาจจะแบบ10ขึ้นครับ10รอบขึ้นนะ ซึ่งวิธีการนะครับก็คือเราจะต้องใช้สัตว์ตัวนี้ครับ สัตว์ตัวนี้นะ นี่ครับสัตว์ตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นสัตว์ที่ได้จากการ เปิดไข่ตรงนี้นะครับแต่ฟาร์มยากมากเลยนะกว่าจะได้มาเปิดแต่ละใบนะครับแต่มันมีวิธีอยู่นะที่ง่ายมากนะครับมันเป็นวิธีแบบเคล็ดลับนะสมมติผมใส่แค่6ตัวนะครับจริงๆมันจะมีระดับ Mythical ที่สูงกว่านี้นะครับนี่ ผมใส่แค่6ตัวนะครับนี่ ทุกคนดูดิ เนี่ยแค่6ตัวก็ปาไปเกิน10รอบแล้วนะครับ นี่ทุกคน นะ นี่ บอกเลยว่าเยอะมากนะครับ แรงมากด้วย <laughs> ดู14รอบนะครับ14รอบ นะประมาณนะครับประมาณ ทุกคนเนี่ยกว่าจะหยุดอะ นานมากนะครับ ซึ่งสัตว์ตัวนี้นะครับวิธีการทำคือเราจะไม่ต้องมาเปิดไข่ตรงนี้นะเพราะว่า มันฟาร์มยากนะครับเหรียญนะซึ่ง คือจะเป็นวิธีการทำแบบฟิลนะครับหรือรวมสัตว์นะ เราก็จะไปที่ Dog World ครับDog World นะ ตรงนี้ครับถ้าไปจุดที่ซื้อ เจ้าหมาตัวที่มันเป็นบาสเกตบอลตัวนี้นะครับนี่ให้ทุกคนไปซื้อนะ ซึ่งมันจะเป็นไข่ใบนี้ครับใบสุดท้ายนะครับใบสุดท้ายนะ นี่ พอท่านผู้ชมเปิดนะครับผมแนะนำถ้ามีเงินนะให้เปิดแบบไข่ทองนะครับนี่ไข่ทอง ทุกคนก็เปิดนะครับเอา Legendary เราเอานะครับ Legendary เราเอานะ นี่ ครับปึ๊บพอเราได้ Legendary มาใช่ไหมครับนี่ผมได้มา2ตัวผมก็เก็บเอาไว้แล้วเราก็เปิดจนกว่าจะได้ Legendary นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่ Spa World ครับ ไปที่Beach นะ นะครับไปที่ Beach และหลังจากนั้นครับให้มาที่เครื่องเจ้าตัวนี้นะเป็นเครื่องฟิลนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับกดสัตว์ตัวที่มันเป็นบาสเกตบอลสีทองนะครับ ทั้งหมด12ตัวอะไรนะครับทุกคนนี่กดให้หมดเลยนะครับ นะแล้วหลังจากนั้นนะครับก็กดฟิลนะครับ พอกดฟิวมาเนี่ย เราก็จะได้เป็นเจ้าตัว นี้มา1ตัวนะครับ เป็นแบบ rainbow นะ นี่ครับ เป็นเจ้าตัวที่อยู่ใน โลก Yeet A Pet นะครับ นี่เป็นตัวนี้เลยนะ แต่ถ้าเป็นบาสเกตบอลแบบ rainbow อยู่แล้วเนี่ย เราใช้แค่3ตัวพอครับ นี่ใช้แค่3ตัวพอ นะ ตัวนี้ ปึ้ง นี่เราก็จะได้แต่ตัวนี้มานะครับ เพิ่มมา2ตัวแล้วเห็นไหม ง่ายๆครับ ซึ่งพลังมันก็จะเยอะนะครับ พลังมันก็จะเยอะนะ เรารวมประมาณนี้นะครับ เรารวมประมาณนี้ อ่ะ รวม แล้วก็รวมไปครับ แล้วก็เอาไปทำ Dark Matter นะ นี่ครับ อ่ะ ผมก็รวมไปก่อนนะครับ รวมไป นี่ ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ จะได้รวดเร็วครับ นี่ครับ รวม นี่ง่ายมากครับวิธีการ นะ ทุกคน รวมต่อ แค่นี้นะครับ ก็ได้มา คือเอาไปทำ Dark Matter ได้ชิวๆเลยนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือต้องเป็น ไอหมาทองเท่านั้นนะครับ คือเป็นตัวทองนะ ตัวปกติเนี่ยทำไม่ได้นะครับ อ่ะ มีอันนี้มาก็ขุดหน่อย อุกกาบาตนะครับ ขุดหน่อย อันนี้ เห็นว่าในตู้นะครับ ก็จะมีสัตว์ระดับ Secret ด้วยนะครับ เป็น สตูปิกี้นะครับ เป็นสตูปิกี้นะ ซึ่งนี่ครับ หน้าตาก็จะเป็น Secret มันพลังมันเยอะมากเลยนะ ทุกคนผมว่านะครับ น่าจะประมาณแบบ 1 QT ได้นะ สตูปิกี้นะครับ นี่ครับ เป็น Toilet Cat นะ ตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้มีอยู่แค่ 742 ตัวเท่านั้นนะครับ เป็นตัวใหม่มานะครับ ตอนนี้ 742 ตัว ถ้ามันเอาไปทำ Shiny Dark Matter นะครับ บอกเลยว่าเยอะแบบสุดๆนะครับ หลังจากที่เรารวมสัตว์อะไรเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปทำ Dark Matter ได้เลยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ไปทำ Dark Matter ได้นะ แล้วก็มา make แล้วก็เอาตัวนี้ครับมาทำ เอา Shiny มาทำด้วยก็ได้นะครับ นี่ แต่ผมไม่เสี่ยง เอา Shiny ไปทำ เอานี้นะครับ แค่ครึ่งชั่วโมงเองนะครับ ใช้เพชร 100,000 นะ เนี่ยผมก็ทำมาเรียบร้อยแล้วอีก2ตัวนะครับ เราก็กดรับไปเลย นี่ครับ พอเรากดรับเสร็จเนี่ย แต่ก็จะมีพลังอยู่ที่ 55 คิวนะครับ แต่พอเราไปใช้ในโลกนะครับ Yeet World นะ นี่ แล้วเรากดนี่ครับ คือมันก็จะโผล่มาเลยนะ ทุกคนดูดิ นี่ หรือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ลองโยนดูนะครับ ทุกคนเนี่ยดูผ่านเร็วมากเลยนะครับ ผ่านเร็วมากนะ จะได้ประมาณ 20-30 รอบนะครับ ถ้าคิดให้เข้าก็ประมาณ 30 นะ นี่ครับ อันนี้เราได้ 20 นะครับ อ่ะ 20 คือนะเป็นเทคนิคที่ง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่แรงกว่านี้อีกนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคที่เราต้องไปซื้อสัตว์ระดับ Mythical จาก Merchant นะครับ Merchant นะ ก็จะเป็นเหมือนพ่อค้าลึกลับนะครับ ให้เราไปซื้อนะ ก็จะเป็นสัตว์ระดับ Mythical ตัวกลมๆนี้นะครับ นี่ตัวกลมๆตัวนี้นะ ซึ่งพอเราซื้อมาเนี่ย เราเอาไปทำ Dark Matter เนี่ย ก็จะได้แบบพลังเยอะมากเลยนะครับ เยอะมากนะ ส่วน Toilet Cat เนี่ย ก็คือเยอะอยู่แล้วครับ เยอะอยู่ <chuckles> มันเป็น Secret ดูความแรงครับ คือเป็นเทคนิคที่ดีมากเลยนะ นี่ดูผมมีพลัง 2.35B นะครับ ทีนี้พวกเหรียญอะไรก็จะฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากแบบมีแรงกว่านี้คือต้องรอพ่อค้าลึกลับอย่างเดียวเลยครับ นะ ต้องรอพ่อค้าลึกลับนะครับ ถึงจะสามารถมีสัตว์ระดับ Mythical ได้นะ คือสูงกว่าตัวนี้นะครับ แต่ต้องใช้เพชรเยอะมากนะ ตัวละประมาณ 600M นะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกัน part หน้านะ บ๊ายบายนะครับ ก็อย่าลืมเอาไปทำกันด้วย เพราะว่า <chuckles> ดีมากนะครับ ง่ายๆ ใช้งบน้อยนะทุกคน อันนี้คือ หุยอันนี้ติด critical นะครับ แต่เราไม่ได้มีฮิวเสริมไง เราแค่โยนเล่นๆ ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ น่าจะได้ประมาณ 20 นั่นแหละ ผมว่า เพราะว่าผมไม่ได้ใส่แบบฮิวไปไง อันนี้ แต่พลังตัวนี้สูงกว่าฮิวอีกนะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกัน part หน้านะ